ไปดูกันต่อมีมีข่าวมา
มีข่าวมาค่ะใช่ชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดใช่ค่ะ
ที่ตรังใช่ไหม ยังโชคดีก็เป็นได้ก็ได้ภาพไปอีกแบบหนึ่ง
ก็เปียกนิดหน่อย ค่ะ
เราไปดูกันต่อมีมีข่าวมา
มีข่าวมาค่ะใช่ชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังนะคะจับปลาหมอทะเลขนาดยักษ์เลยก็ว่าได้นะคะเป็นการจับครั้งที่ใหญ่มากเพราะไม่เคยจับได้ขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อนนะคะน้ำหนัก
ที่ตรังใช่ไหม น้ำหนัก ร้อยกว่าโลเหรอ โอ้โห
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมค่ะก็ไปดูกันนะคะมีสามคนที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยที่เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะคะว่าโอ้โหความยาวของลำตัวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมนะคะเป็นคุณสุกิจ
เออโอ้ โห
เบนหมูดนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและนายประพัฒน์เกตแก้ว สี่สิบสอง ปีพร้อมกับเพื่อนต่างชาติอีกหนึ่งคนที่ออกไปหาปลาบริเวณหินกองที่อยู่ เบนหมูดนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและนายประพัฒน์เกตแก้ว สี่สิบสอง ปีพร้อมกับเพื่อนต่างชาติอีกหนึ่งคนที่ออกไปหาปลาบริเวณหินกองที่อยู่ทางทิศเหนือของเกาะกระดานอำเภอกันตังจังหวัดตรังนี่แหละค่ะก็สามารถจับปลาเก๋าตังหรือว่าปลาหมอทะเลขนาดยักษ์นี่อายุประมาณ
หืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรโดยเจ้าของแพปลาที่จังหวัดสงขลาก็รับซื้อไปให้ราคานะคะกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทก็คิดเป็นเงินกว่าสามสิบเซนติเมตรโดยเจ้าของแพปลาที่จังหวัดสงขลาก็รับซื้อไปให้ราคานะคะกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทก็คิดเป็นเงินกว่า สามหมื่น บาทด้วยกันค่ะ
ตัวเนี้ยสามหมื่น
ใช่ค่ะที่จับได้นี่ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ถ้าโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีขนาดยาวถึงสองเมตรครึ่งได้ใช่ค่ะที่จับได้นี่ยังไม่โตเต็มที่นะคะถ้าโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีขนาดยาวถึงสองเมตรครึ่งได้ค่ะน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยกิโลกรัมนะคะถือว่าเป็นปลาที่พบได้ในแนวปะการังที่มีขนาดใหญ่ซึ่งที่จังหวัดตรังเองในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีชาวประมงคนไหนจับปลาหมอทะเลได้ใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
อ่าก็อย่างเราก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าความอุดมสมบูรณ์มันเริ่มกลับมา
ใช่ค่ะ
มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรที่ไม่เคยเจอก็กลับมาได้เจอมากขึ้นด้วย
แต่อายุตั้งยี่สิบเลย
อ่าก็อย่างเราก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าความอุดมสมบูรณ์มันเริ่มกลับมา
ใช่ค่ะ
มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรที่ไม่เคยเจอก็กลับมาได้เจอมากขึ้นด้วย
แต่อายุตั้งยี่สิบถึงสามสิบปีเลยนะคะ
เออนะอย่างที่บีบอกไปนะครับว่าเขายาวเต็มที่เนี่ยได้สองเมตรครึ่งตัวนี้ยาวเมตรยี่สิบก็แปลว่าครึ่งเดียวของที่ยาวจะยาวได้นะ
ก็จะยาวไปอีกนะคะน้ำหนักสี่ร้อยกิโลกรัม
สองเมตรครึ่งโอ้ เต็มที่เนี่ยได้สองเมตรครึ่งตัวนี้ยาวเมตรยี่สิบก็แปลว่าครึ่งเดียวของที่ยาวจะยาวได้นะ
ก็จะยาวไปอีกนะคะน้ำหนักสี่ร้อยกิโลกรัม
สองเมตรครึ่งโอ้ นะครับ
โอ้
หนักทีเดียวไปดูกันต่อที่ลมฟ้าจราจรนะครับการจราจรและสภาพอากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างกับน้องกายสวิตครับ
ค่ะ
ยาแก้ ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว ยาแก้ ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
สวัสดีครับเช้านี้เรามาเริ่มกันที่สภาพการจราจรกันก่อนนะครับคุณผู้ชมที่ สวัสดีครับเช้านี้เรามาเริ่มกันที่สภาพการจราจรกันก่อนนะครับคุณผู้ชมที่เช้านี้ต้องใช้เส้นทางถนนเพชรบุรีต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับเพราะว่าเช้านี้ถนนเพชรบุรีขาเข้าและขาออกก่อนถึงแยกอโศกเพชรมีปัญหาครับเพราะว่าเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้นะครับมีรถสิบล้อเกี่ยวสะพานลอยคนข้ามพังลงมาครับตัวสะพานก็เคลื่อนตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรนะครับไม่สามารถผ่านแยกอโศกเพชรได้ครับเราไปดูภาพสดการจราจรล่าสุดนะครับที่แยกอโศกเพชรรถที่มาจากพระรามเก้าพอมาถึงแยกอโศกเพชรเนี่ยตอนนี้บังคับให้ตรงกับเลี้ยวขวาได้เท่านั้นนะครับมาจากพระรามเก้าให้ตรงกับเลี้ยวขวาเท่านั้นส่วนรถที่มาจากสี่แยกคลองตันก็จะบังคับให้เลี้ยวขวาเข้าไปถนนเพชรอุทัยนะครับทำให้การจราจรเช้านี้มีปัญหาที่เป็นภาพล่าสุดขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการเคลื่อนย้ายอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จครับก็มีผลกระทบในเช้าวันนี้ ไปต่อกันที่ถนนพิษณุโลกขาเข้านะครับตั้งแต่แยกเทวกรรมข้ามสะพานลอยโยมราชตอนนี้ปริมาณรถมากชะลอตัวแล้วครับส่วนถนนพระรามหกผ่านโรงกรองน้ำแยกตึกชัยมุ่งหน้าไปยังถนนเพชรบุรีขาออกตอนนี้ปริมาณรถมากเคลื่อนตัวตามกันได้ครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับยังถนนเพชรบุรีขาออกตอนนี้ปริมาณรถมากเคลื่อนตัวตามกันได้ครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนี่นะเป็นภาพเหตุการณ์รถยนต์ไฟไหม้ครับคุณผู้ชมพี่เจียพี่บีเป็นรถยนต์นิสสันอเมร่าสีขาวนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มกว่าๆบนถนนวิภาวดีครับคุณผู้ชมพี่เจียพี่บีเป็นรถยนต์นิสสันอเมร่าสีขาวนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มกว่าๆบนถนนวิภาวดีรังสิตก็เจ้าของรถบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็มีควันออกมาจากหน้าคอนโซลหน้ารถจึงพยายามประคองรถเข้าชิดขอบทางจากนั้นก็เปิดประตูรถหนีออกมาได้อย่างก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็มีควันออกมาจากหน้าคอนโซลหน้ารถจึงพยายามประคองรถเข้าชิดขอบทางจากนั้นก็เปิดประตูรถหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับแล้วเพลิงก็ลุกไหม้ทันทีโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ที่ให้ดูกันนี้เป็นภาพความเสียหายไหม้หมดทั้งคันเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีทีโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ที่ให้ดูกันนี้เป็นภาพความเสียหายไหม้หมดทั้งคันเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติมีควันพวยพุ่งออกมาจากในรถเนี่ยนะครับก็พยายามออกมาให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะฮะโชคดีที่ปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายนะครับ ไปที่คลิปอุทาหรณ์อีกหนึ่งคลิปครับ ชนเขาอย่างจังเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพ รถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนครับคุณผู้ชมชนเขาอย่างจังเลยนะครับนี่คือบนถนนตรังปะเหลียนหน้าหมู่บ้านศรีตรังเป็นจังหวะที่รถยนต์เนี่ยจะออกขวาครับเป็นถนนวันเวย์นะครับจังหวะนั้นเองเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมาชนเขาอย่างจังและสังเกตให้ดีเป็นจังหวะที่รถยนต์เนี่ยจะออกขวาครับเป็นถนนวันเวย์นะครับจังหวะนั้นเองเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมาชนเขาอย่างจังและสังเกตให้ดีเป็นเด็กด้วยนะครับยังอายุน้อยอยู่เลยอายุสิบห้าปีเท่านั้นผู้ชายคนนี้นะครับเด็กผู้ชายคนนี้